แบบเดี่ยวก็จริงนะ แต่รุนแรงมากเลยทีเดียวนะคะทุกคนเรามาดูกันเลยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester กับเกม Pocket Incoming Serve Global นั่นเอง หรือ Serve อังกฤษนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสกิลแล้วก็การอัพทำของต่างๆ ระบบเมกานะคะของกบเมกานั่นเองเนาะก็สำหรับกบเมกาเซิร์ฟไทยยังไม่เข้านั่นเองนะคะ ก็ต้องรอคอยกันต่อไปว่าจะเข้าตอนไหนนั่นเองเนาะกับเกนชิการ์ดอนมันจะมาพร้อมๆกันนะคะสำหรับของเซิร์ฟไทยก็ต้องรอคอยกันต่อไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการทำกบเมกาเนี่ยจะต้องใช้ของอะไรบ้าง ต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับคนที่ยังเลเวลไม่ถึง หรือใครที่เลเวลถึงแล้วอยากรู้ว่าจะต้องเตรียมของอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะทุกคนนะสำหรับเจ้าตัวเมกากบนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกันนะคะสำหรับเจ้าตัวเมกากบนั่นเองเนาะมีหรือเมกาเกะโคกะนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นธาตุกบท่าน้ำเนาะตัวท่าน้ำเศษอะไรของต่างๆเนี่ยเรามาดูกันว่าต้องใช้อะไรบ้างนะ จะใช้เป็นหินหินดาวเนี่ยยี่สิบแต่หินดาวนี่ใช้ไม่เปลืองนะใช้น้อยนะแล้วก็เศษสีชมพูเศษ legendary นะอีกยี่สิบแล้วก็เศษกบโหใช้เศษกบธรรมดาล่างล่างธรรมดาเนี่ยห้าสิบนะแล้วก็หินเฮ้ยทำไมหินเมกาใช้น้อยอ่ะหินเมกาสิบนะฮะทุกคนหินเมกาสิบหินอีโวตรงนี้นะแต่เศษนี้ใช้เยอะมากเศษเจ้าตัวเมกากบเนี่ยร้อยยี่สิบเศษนะก็มันจะใช้เฉพาะธาตุน้ำกับธาตุมืดนะฮะนี่เศษโปเกมอนที่เป็นธาตุน้ำเป็นธาตุมืดเนาะถ้าใครแบบเฮ้ยอยากดองไว้ล่วงหน้าก็ดูจากตรงนี้ได้นะระบุธาตุนะสำหรับเศษเมกาตรงนี้ ก็ตัวของโปเกมอนเนี่ยเวลาเรากดปุ๊บมันก็จะได้เยอะนะหนึ่งตัวจะได้สิบแล้วก็เศษโปเกมอนเนี่ยห้าเศษก็จะได้เศษเมกาเนี่ยแค่หนึ่งเท่านั้นแนะนำดองเป็นตัวดีกว่านะ ถ้าแบบดองตัวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกันดีกว่านะทุกคน แล้วก็จะไปปั้นด้วยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเมกาเอโคกะนั่นเองนะฮะเกตนินจานะเอ้ยตื่นเต้นโอ้โหใช้ทองอีกโอ้โหใช้อย่างเยอะพร้อมหนึ่งสองสามลองอัพเลยฮะเมกาเกตนินจาเมกากบของเราปึ๊บ อัพแปลกๆแฮะ เอ้านึกว่ามันอัพเหมือนไอ้กบนั่นน่ะเห็นว่าที่พี่รีวิวอ่ะ มันอัพแบบนี้เหรอ งงเด้อ สวัสดีโนด้วยนะสวัสดีด้วยสวัสดีคนดูเข้าใหม่ด้วยนะ เหมือนมานั่งเล่นเริ่มใหม่เลยอะ ฮะ ฮะ แปลก อันนี้อัพแล้วเหรอ อ๋ออัพแบบนี้โอ้โห เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับการเตรียมของและก็การอัพของต่างๆเนาะสำหรับใครที่เลเวลยังไม่ถึง เจ็ดสิบ เล่นเซิร์ฟไทยอยู่ก็ต้องรอคอยกันต่อไปนะคะเตรียมของไว้ล่วงหน้าได้เลยนะสำหรับตอนที่เราพูดไปต้นคลิปนั่นเองเนาะก็จะมีของอะไรบ้างก็เตรียมไว้ล่วงหน้านะพอถึงเลเวลเจ็ดสิบปุ๊บเราก็จะได้ทำเนาะสำหรับกบเมกาถ้าใครเล่นสายเติมน้อยหรือสายฟรีเนี่ยก็ในการอัพดาวก็ต้องใช้เวลาเนาะค่อยๆอัพไปนั่นเองสำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้มากๆเป็น main ตัวนี้มาดูกันที่กบกันก่อนนะคะสังเกตดูเห็นไหมก็จะมีกบธรรมดาระดับ S นะคะในการอัพเนาะแล้วก็กบเมกาก็ยังอยู่นะทุกคนข้อดีคือมันจะแยกร่างกันแยกส่วนกันนั่นเองเนาะมันจะแตกต่างระหว่างเจ้าตัวเมการะดับ S อื่นๆเนี่ยเช่นเมกาฮัสซัมเมกาลิซดอน X อะไรอย่างงี้เวลาอัพเมกาปุ๊บตัวธรรมดาของมันเนี่ยก็จะถูกหายไปเลยนะมันก็จะหายไปเลยก็จะมีแบบตัวเมกาอย่างเดียวนั่นเองแต่เมกากบข้อดีคือมันแยกส่วนกันนั่นเองเนาะเราก็ยังเล่นแบบเมกาเจ้าตัวกบธรรมดาได้อยู่นะคะกบธรรมดาก็ยังอยู่แล้วก็ดาวก็เต็มด้วยของอัพต่างๆก็ยังอยู่นั่นเองนะคะข้อดีของมันนั่นเองเนาะแล้วก็เจ้าตัวเมกาเนี่ยก็จะยังอยู่นั่นเองก็จะมีแยกส่วนกันคือมีสองตัวนั่นเองสำหรับการอัพเมกาเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ข้อเสียคือเรามาดูที่กบเมกากันเลยข้อเสียของมันก็คือดูที่ดาวนะคะทุกคนอ่าดาวจะไม่เต็มเหมือนอ่าตอนที่เราอัพกบธรรมดานะคะทุกคนกบธรรมดาเนี่ยดาวยังเต็มอยู่เลยสิบสองดาวนะคะแต่ว่ากบเมกาเนี่ยก็คือเราต้องไปอัพดาวเพิ่มเติมกันเอาเองเนาะก็จะมีแค่สี่ดาวเท่านั้นนี่คือข้อเสียนะคะในการว่าเวลาแยกส่วนแยกร่างกันนั่นเองเนาะเวลาเราอัพเมกานะคะก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียวิธีการอัพดาวนะคะก็จะใช้ดิสโตระดับ S plus นะคะอ่าดิสโตระดับ S plus ก็จะได้จากอ่าอีเวนต์ต่างๆการเติมอ่ากิจกรรมต่างๆที่มันมีเข้ามาให้นั่นเองเนาะอีกวิธีนึงนะคะก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะกดที่ Universal ตรงนี้นะคะกดปุ่มสีแดงตรงนี้เนาะก็วิธีการย่อยเศษนะคะแลกเศษนั่นเองนะก็จะใช้เศษ Legendary หรือเศษสีชมพูสีแดงแบบนี้นะทุกคนอ่าก็ย่อยเป็นเศษเมกากบได้เลยนะคะทุกคนแยกแบบนี้เนาะหรือใครเศษอ่าเศษ Legendary เนี่ยไม่มีเยอะเนี่ยก็มาย่อยตรงนี้ก่อนนะคะเศษสีทองมีเยอะก็ย่อยเป็นเศษ Legendary ก่อนได้เลยนะคะทุกคนย่อยแบบนี้พอมีเยอะแล้วเนี่ยก็มาย่อยเป็นเศษของเจ้าตัวเมกากบได้เลยประมาณนี้แลกเป็นแบบนี้ได้เลยนะก็จะง่ายต่อการที่แบบว่าเวลาเราจะอัพดาวเจ้าตัวเมกากบนั่นเองเนาะแต่ข้อเสียคือจะใช้เศษในการอัพเนี่ยคือค่อนข้างที่จะเยอะนะคะหนึ่งตัวก็จะใช้แปดสิบเศษนั่นเองนะก็จะเป็นหนึ่งตัวเมกากบนั่นเองเนาะสองวิธีนี้ในการทำในการอัพดาวเมกานั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องของอาวุธกันก่อนนะทุกคนแนะนำอาวุธสำหรับคนที่ทำมาแล้วหรือยังไม่ทำอยากจะทำเนี่ยเรื่องของอาวุธสีฟ้ากันก่อนอาวุธสีฟ้าเนี่ยเราอยากจะแนะนำเป็น damage ไปเลยนะคะสำหรับเมกากบเป็นสาย Special Attack นะคะตัวแรกที่เราอยากจะแนะนำก็คือตัวนี้เลยนะคะอันนี้ damage หนักๆเลยนะ Special Attack แปดเปอร์เซ็นต์ Critical สามเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะหรือใครไม่มีตัวนี้ก็ใช้เป็นตัวนี้ไปก่อนได้นะก็จะเป็น เอช พี แป แปดเปอร์เซ็นต์ Special Attack สี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองสำหรับสีม่วงคือเน้นเจ้าตัวเมก้ากบเน้นเป็น damage ล้วนๆเลยนะ ยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งโหดนั่นเองนะสำหรับสกิลต่างๆของเจ้าตัวเมก้ากบนั่นเองเรามาดูที่สีม่วงกันบ้าง สีม่วงที่เราอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้ดีที่สุดนะคะสำหรับเมก้ากบนั่นเองก็เป็น เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ speed ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว damage สกิลของธาตุน้ำเพราะสกิลหนึ่งกับ ulti ของเจ้าตัวเมก้ากบเนี่ยเป็นธาตุน้ำนั่นเองเนาะก็จะบวกเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเองสำหรับอันนี้คือดีที่สุด ถ้าใครไม่มีก็ใช้อันนี้ไปก่อนก็ได้นะคะผ้าพันคอตรงนี้เนาะเป็น เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ speed ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเสียหายของธาตุความมืดเนี่ยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าความมืดเนี่ยก็จะเป็นแค่สกิลสองเท่านั้นนะคะทุกคนก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะหรือใครไม่มีอีก สอง ตัวนี้ยังไม่มีใช้อันอื่นไปก่อนได้ไหมก็อันนี้นะคะตามอันนี้นะที่เราแนะนำเนาะก็อันสุดท้ายก็คืออันนี้นะจะเป็น speed ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สอง รอบแรกในการต่อสู้เนี่ยจะเพิ่ม Special Attack สิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะสามตัวนี้นะคะ แต่อันที่ดีที่สุดสำหรับเมกากบน่าจะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนนะ อันนี้เลยถ้าใครมีก็อัพเลเวลเยอะๆนะคะ จะได้ damage แรงๆนั่นเอง เรามาดูที่เรื่องของค่าความสัมพันธ์กันบ้างนะคะค่าความสัมพันธ์ของเมกากบก็คือช่องแรกจะเป็น Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะก็จะเป็น S Pikachu นั่นเอง ส่วนช่องที่สองนะคะ เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะคะก็จะมีซุยคุนเกราดอสนะคะ แล้วก็ระดับ S อีก สอง ตัวนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมกาเนาะเมกาคาเมกนั่นเองนะ ส่วนช่องที่ สาม ก็จะเป็น Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ยังไม่เข้านะสำหรับตัวใหม่ตัวนี้ระดับ S เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นธาตุน้ำน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับช่องที่ สามสำหรับช่องสุดท้ายเป็น crit rate เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะ มีไคโอก้านะคะ S พัทหมดเลยนั่นเองนะ มีพาเกียตัวใหม่ตัวนี้ด้วยระดับ S พัทนั่นเองนะประมาณนี้นะ ถ้าใครทำให้ครบทุกช่องเนี่ย ก็จะบวก status ให้กับเจ้าตัวเมกากบได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสกิลต่างๆนะคะ การแปลสกิลเอฟเฟกต์สกิลต่างๆของเจ้าตัวเมกากบจะเป็นยังไงบ้าง จะเท่ขนาดไหนไปดูกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูที่ passive ของเจ้าตัวเมกากบกันก่อนนะ passive ของเจ้าตัวเมกากบเนี่ยก็คือ ultimate นะคะจะไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรูนะคะ Special Defense ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของเป้าหมายที่มีค่าความเร็วต่ำกว่าเจ้าตัวเมกากบนั่นเองนะคะยิ่งความแตกต่างของความเร็วระหว่างตัวมันเองกับเป้าหมายเนี่ยมากเท่าใดนะคะ ความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง เพิ่ม damage อีก สามเปอร์เซ็นต์ด้วยสำหรับทุกๆความเร็ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะหลังจากโจมตีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสเท่ากับอัตราส่วนของความแตกต่างนะคะของความเร็วที่จะสร้างเครื่องหมายนะคะ Water Shuriken นั่นเองนะคะให้กับเป้าหมาย Water Shuriken เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์นะคะเมื่อพันธมิตรโจมตีเป้าหมายเจ้าตัวเมกากบนั่นเองเนาะจะใช้การโจมตีพื้นฐานเพื่อช่วยนะคะและก็ใช้เครื่องหมาย Water Shuriken ของเป้าหมายนั่นเองนะคะประมาณนี้สำหรับ passive ของเจ้าตัวเมกากบนั่นเองเนาะเรามาดูที่สกิลหนึ่งกันเลยนะคะสกิลหนึ่งเนี่ยเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะคะธาตุน้ำนั่นเองนะก็จะเป็นการควบแน่นนะคะของชูริเคนน้ำขนาดเล็กและขว้างไปที่เป้าหมายแบบเดียว สร้างความเสียหายนะคะ Special Attack หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขโมยความเร็วของเป้าหมายด้วยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองและสร้างความเสียหายต่อน้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถซ้อนทับได้ สาม ครั้งใช้ได้ สอง รอบนั่นเองนะเรามาดูเอฟเฟกต์สกิลหนึ่งกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่าก็จะโจมตีแค่ครั้งเดียวเนาะก็ damage เป็นแบบเดียวนะคะสร้างความเสียหายต่อศัตรูแบบเดี่ยวนั่นเองเรามาดูที่สกิลสองกันบ้างสกิลสองเป็นธาตุความมืดนั่นเองนะโจมตีแบบเดี่ยวนะคะทุกคนเจ้าตัวเมก้ากบเนี่ยเมื่อพุ่งและฟันอย่างรวดเร็วนะคะเพื่อโจมตีเป้าหมายแบบเดี่ยวเนาะ special attack หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะทำให้ศัตรูติด stun หนึ่งรอบนั่นเองและลบล้างหนึ่ง buff หากไม่มี buff ให้ปัดเป่าเนี่ยหรือเป้าหมายมี debuff ประเภทความเร็วเป้าหมายจะถูกนะคะน็อกนะคะน็อกกลับสองรอบนั่นเองเนาะแล้วก็โอกาสเท่ากับอัตราส่วนความแตกต่างความเร็วเนี่ยจำนวนของศัตรูด้วยนั่นเองครั้งแรกต้องเรียกใช้นะคะทีมเงาน้ำแทนเมก้ากบนั่นเองซ่อนตัวไม่สามารถเลือกได้นะคะเมื่อเจ้าตัว Water นะ Shadow Team เนี่ยถูกทำลายเมก้ากบก็จะปรากฏตัวนั่นเองนะเรามาดูที่เอฟเฟกต์สกิลสองกันเลยธาตุความมืดนะคะโจมตีแบบเดียวเหมือนกันนะสกิลหนึ่งกับสกิลสองก็จะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนั่นเองนะมาดูที่ ulti ของเมก้ากบกันบ้างนะคะเจ้าตัว ulti ของมันเนี่ยก็จะเป็นสร้างความเสียหายแบบเดี่ยวนั่นเองนะเปิดใช้งานความลับสุดยอดของนินจาน้ำนะคะและชูริเคนน้ำสีทองนั่นเองนะคะหรือดาวกระจายสีทองเนาะขนาดยักษ์ไปยังศัตรูที่มีความเร็วโจมตีนะคะลำดับสำคัญที่ช้าที่สุดนั่นเองขโมยอัตรา critical ของเป้าหมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ความเสียหาย critical อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองรอบนั่นเองนะสร้างความเสียหาย Special Attack ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงมากนะคะทุกคนแล้วก็พร้อมดูดเลือดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากความเร็วเป้าหมายต่ำกว่า สี่สิบ เนี่ยหรือมากกว่าหรือ เอช พี ของเป้าหมายนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากการโจมตีรวมถึงการตายด้วยนะคะจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม Wave Breaking Cut นะคะก็สามารถทำงานได้เพียงสองครั้งเท่านั้นนะคะเรามาดูเอฟเฟกต์สกิล ulti กันเลยนะคะบอกว่าสุดเท่มากๆนะคะสำหรับการที่ใครรอคอยทำเมก้ากบเนี่ยไม่ควรพลาดแล้วก็คุ้มค่ามากๆโหดมากๆเลยนะคะสำหรับ ulti ของเจ้าตัวเมก้ากบแบบเดี่ยวก็จริงนะแต่รุนแรงมากเลยทีเดียวนะคะทุกคนเรามาดูกันเลยนะ อือหือโคตรเท่ทุกคน ถ้าใครรอตัวนี้คุ้มค่า คุ้มค่ากับการรอมากนะคะ เรามาดูเอฟเฟกต์สกิลหนึ่งกันต่อเลยปึ๊บ ulti มันเป็นดาวกระจายสีทองนะ ขนาดใหญ่นั่นเองนะ ขนาดยักษ์นะ ก็จะปาไปที่ศัตรูสร้างความเสียหายแบบเดี่ยว ห้าร้อยสี่สิบ มีการดูดเลือดด้วยนะคะ แล้วก็ความเสียหาย critical นะ แล้วก็มีขโมยอัตรา critical ของศัตรูด้วยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ดูที่สกิลสองกันต่อเลยปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นนินจา นินจาน้ำ กบนินจา เอามาดู ulti อีกรอบหนึ่งนะคะ ดูความเท่ความสวยงามของ ulti เมกากบกันเลยนะฮะปึ๊บ อือหือ โอ้โหระเบิดปุ๊บโอ้โห น่าจะประมาณสองล้านน่ะการสร้างความเสียหายหรือ damage ที่มันขึ้นอยู่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเราที่เราลงแต่ละด่านด้วยนะคะยิ่งด่านเยอะๆแล้วก็การอัพของเราเยอะเนี่ย damage สร้างความเสียหายมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะเรามากด ulti สักรอบรอบสุดท้ายนะคะเรามาดูกันความอลังการ ความสุดยอดความเท่ของเมก้ากบนั่นเองนะคะทุกคนปึ๊บ เชื่อว่าหลายๆคนก็รอคอยกันนะคะสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟไทยก็ต้องรอคอยกันอีกเนาะต่อไปนะคะไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าจะเข้าเมื่อไหร่นั่นเองอุ้ย ulti แบบสามล้าน สามล้านกว่านะคะทุกคนมันขึ้นอยู่กับแต่ละด่านด้วยนะถ้าด่านง่ายๆเนี่ย damage มันก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเนาะแต่ถ้าด่านยากๆเนี่ยแล้วเราเอาไปลงเนี่ย damage มันก็ไม่ค่อยแบบรุนแรงเท่าไหร่ถ้าเอาเมก้ากบลงแค่ตัวเดียวนั่นเองนะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการอัพของต่างๆการเตรียมของทำเมก้ากบนินจานั่นเองนะคะการรีวิวการแปลสกิลเอฟเฟกต์สกิลต่างๆนะคะถ้าแปลผิดเพี้ยนผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ